กลางวิกฤตเมื่อก่อนนี้เรากังวลอยู่ สองสาม เรื่องแต่วันนี้เรามีเรื่องบวกเข้ามาแล้วก็คือวิกฤตธนาคารเนี่ยแล้วอย่างงี้ทางเราเนี่ยควรจะต้องปรับพอร์ตหรือว่าเพิ่มสินทรัพย์อะไรเข้ามาในพอร์ตของเราไหมครับเพื่อรับมืออีกหนึ่ง
ครับ <chuckles>
อ่าความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับคุณวินครับ
ครับก็ถึงถึงวันนี้ทางกรุงศรีเองยัง ค่อนข้างคงมุมมองเดิมมาตั้งแต่ต้นปีนะครับคุณคริสว่า ในสินทรัพย์ทั้งหมดที่เรามีให้เลือกเนี่ยเรายังคง ให้น้ำหนักคือ overweight ตราสารหนี้โลกนะครับถามว่าตราสารหนี้โลกเขาคิดว่าการที่ bond yield ขึ้นมาเยอะเนี่ยมันเป็นโอกาสทองมากครับคุณคริสเรารอมานานมากว่า เมื่อไหร่จะได้ซื้อตราสารหนี้ดอกเบี้ยแบบนี้สักทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ bond yield ขึ้นมาแบบ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในในในพันธบัตรหรือหุ้นกู้ที่ความมั่นคงสูงมากๆเนี่ย ผมคิดว่าโอกาสนี้มันนานๆเกิดทีแล้วเราการที่เราลงทุนในตราสารหนี้ที่ยิวมันสูงแปลว่าราคามันถูกเนี่ย เราก็สามารถได้ของดีราคาถูกแล้วก็ รอเก็บคูปองระหว่างทางไปเรื่อยนะครับ นั้นเนี่ยอย่างน้อยได้คูปองแล้ว แต่ว่าของแถมคือว่าถ้าเกิดเศรษฐกิจมันดู ถดถอยลงนะครับ โดยธรรมชาติไอ้บอนด์ยิวที่ขึ้นมามันก็ค่อยๆลงนะครับถ้าบอนด์ยิวมันลงด้วยเนี่ยราคาก็จะเพิ่มขึ้นเราก็ได้ของแถมคือตัว กำไรจากราคาด้วยมันก็ ที่ได้แน่ๆตอนนี้คือไอ้คูปองที่มันสูงนะครับของแถมที่เราอาจจะได้ด้วยคือกำไรจากราคาเราได้สองเด้งนะครับก็เลยคิดว่า
ครับ
ตราสารหนี้เนี่ย น่าสนใจแล้วก็ผมเองก็ ไม่แน่ใจได้คุยให้คุณคริสฟังในรายการหรือยังในครั้งก่อนว่าทางเราเนี่ยมีมุมมองหนึ่งที่เราเราทายแล้วถึงวันนี้ก็ยังถูกอยู่คือว่า จังหวะเข้าของตราสารหนี้โลกเนี่ยคือเมื่อ ยิว พันธบัตรสหรัฐสิบปีเนี่ยขึ้นไปแตะ สี่เปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วปีเนี้ยมันขึ้นไปแตะมาแล้วแวบหนึ่งนะครับช่วงช่วงประมาณ กลุ่ม ถามว่าทำไม สี่เปอร์เซ็นต์ ที่เราแนะนำเพราะว่า มันเป็นจังหวะที่ผมเชื่อว่าสังเกตจากพฤติกรรมนะครับว่า พอยิวขึ้นถึง สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะมีแรงซื้อจากสถาบันพวกกองทุนบำนาญจากทั่วโลกเนี่ยเข้ามาซื้อพันธบัตรนี้เก็บไว้ เพราะว่าโดยธรรมชาติกองทุนบำนาญก็ต้องซื้อพันธบัตรอยู่แล้วโดยโดยโดยหลักการ
อืม
เขาก็รอซื้อเมื่อราคามันถูกเมื่อยิวมันดีเพื่อรอรับคูปองใช่ไหมครับมันก็
ครับ
เมื่อมันใกล้สี่เนี่ยสังเกตว่าแรงซื้อจะกลับมาแล้วก็แล้วก็เขาก็จะมาเก็บของไป มันก็จะยิวก็จะลงต่ำกว่าสี่ แล้วก็รอบนี้ก็เป็นกันจริงคือมันขึ้นไปสี่แล้วก็ลงนะครับก็ตอนนี้อยู่ประมาณ
ครับ
สามจุดหก นะครับนั้นเนี่ยถ้า ท่านใดที่ รอบที่แล้วเดือนกุมภาพันธ์พลาดโอกาสเดี๋ยวรอดูนะครับถ้า ไม่รู้เหตุการณ์อะไรก็ตามทำให้บอนด์ยิวเด้งอีกรอบหนึ่งแล้วสิบปี พันธบัตรสิบปีของสหรัฐขึ้นไป ใกล้ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยนั่นคือจังหวะซื้อลงทุนนะก็แนะนำว่าการลงทุนใน
อืม
ตราสารหนี้น่าสนใจนะครับแล้วก็ท่านใดที่ชอบกองทุนนี้ก็ เราก็จะคุ้นเคยกับกองทุนของ พิมโก้ นะครับ จี เอส Income เราก็จะมีกองที่ชื่อว่า เค เอฟ ซี เอส Income นะครับทีนี้พูดถึงอันนี้คุณคริสขออนุญาต บอกนิดนึงว่า ช่วงวันสองวันนี้จะมีคนสงสัยว่าเอ๊ะ พิมโก้เนี่ย ลงทุนใน เอ ที วัน หรือเปล่านะครับของ Credit Suisse
อืมครับ
ก็ต้องบอกว่า เขาให้ข้อมูลไปแล้วครับว่ากอง จี เอส Income เนี่ยมี เอ ที วัน ของ Credit Suisse อยู่แค่ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
โอเค
น้อยมากนะครับอันนี้ก็เป็นต้องบอกว่าอันนี้เป็น
อืม
ผมต้องย้ำกับทุกท่านเสมอว่า เวลาลงทุนตราสารหนี้เนี่ยให้ลงทุนกระจายนะครับ การที่เขามีจุดหนึ่งเก้าเนี่ยไม่ใช่เรื่องผิดเพราะว่า Credit Suisse ไม่ใช่ธนาคารเล็กนะเป็นธนาคารที่ใหญ่มาก เขามีแค่นั้นน่ะถือว่าเขากระจายเต็มที่แล้วเขาทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แบบแล้ว
อืม
มีหน่อยนึงเราก็ กระทบน้อยมากนะครับแต่ว่า ในข่าวร้ายของคริสมันมีจุดหนึ่งซึ่งหลายคนมองข้าม คือ ตราสารหนี้ของ Credit Suisse เนี่ยนะครับมันมีส่วนที่เป็นส่วนที่มั่นคงสูงกว่าคือเป็นพวก senior bond นะครับ
ครับ
ไอ้ที่โดนคือ เอ ที วัน นะที่มันมั่นคงน้อยมันอยู่ท้ายตาราง อันที่มันอยู่เหนือในตารางเนี่ยมันคือ senior bond senior bond Credit Suisse นะครับคุณคริสมันจะถูกดึงไปเป็นส่วนหนึ่งเป็นเป็นหนี้ของ ยู บี เอส
ครับ
รู้ไหมครับ ยู บี เอส เนี่ยเขาต้องเขาเวลาเขาซื้อกิจการเขาเอาหนี้ไปด้วย แล้วพอเป็นหนี้ ยู บี เอส ปุ๊บเนี่ยสิ่งเกิดขึ้นคืออะไรครับคือ ยู บี เอส เนี่ยความมั่นคงสูงกว่า Credit Suisse อีกครับ เพราะฉะนั้นพอเขารับหนี้นี้ไปกลายเป็นหนี้เขาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผู้ลงทุนในตราสารหนี้ของ Credit Suisse ซึ่งมันความมั่นคงสูงเนี่ยควรจะสบายใจเพราะว่าตอนนี้ ลูกหนี้คุณคือ ยู บี เอส ซึ่งมั่นคงกว่า
ครับ
มันก็ต้องเรียนว่าถ้าใครกังวล Credit Suisse เนี่ยวันเนี้ยโอเคเราเข้าใจ
โอเค
เอ ที วัน มีปัญหา กองทุนของพิมโก้มีจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเล็กมากนะครับถือว่าเล็กมากก็
อืม
โอเคละเราไม่ว่ากันเขากระจายความเสี่ยงละ
อืม
แต่ว่าถ้าท่านรู้สึกว่าเออแล้วตราสารหนี้อื่น Credit Suisse เป็นยังไงก็ต้องบอกว่าไอ้ส่วนที่มันเป็น senior bond เนี่ย พอไปอยู่กับ ยู บี เอส เนี่ยเราสบายใจได้แล้วเพราะว่า ลูกหนี้เราเนี่ยแข็งแกร่งกว่าเดิม
เป็นคำถามทิ้งท้ายครับ ทิ้งท้ายเลยว่ากับรายการคอนเซปต์นะ Follow the Money วันนี้เป็นวันแรกในในทุกๆรอบเนี่ยนะฮะผมก็อยากจะถาม guest ของผมทุกท่านเลยว่า ถ้าให้เลือกหนึ่ง asset หนึ่ง asset เท่านั้นนะครับ แล้วถือไปหก
ครับ
เดือนจากเนี้ย ดรโจ๊กจะเลือก asset ไหนครับ
เอ่อถ้าตอบเลยเนี่ยผม โดยส่วนตัวเนี่ยคงเลือก Equity แน่นอนนะครับแล้วถ้าเกิดถ้าจะหนักไปเนี่ยผมก็คิดว่าเอ่อน่าจะเป็นในฝั่งของเอเชียแล้วก็อาจจะมองในในมุมของจีนอ่าเป็นหลักนะครับแต่ว่าอันเนี้ยอาจจะเป็นมุมมองที่แตกต่างจาก
เพราะว่าอะไรครับ
global macro นิดหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดเรามองในมุมของ global macro เนี่ยสิ่งที่เราจะเห็นแล้วก็มีความต่างอย่างหนึ่งก็คือว่า investment หรือว่าการลงทุนเนี่ยมันเป็น process มากกว่าเป็นการซื้อขายหรือว่าถือนะฮะคือบางทีเราบอกว่าตอนนี้เราใช่เราก็บอกว่าเราอยากจะลงทุนไปหกเดือนนะครับแต่ว่าถ้าเกิด information อีกหนึ่งเดือนเข้ามาแล้วเปลี่ยนเนี่ย เราอาจจะมีการขยับได้นะนะนี่คือแก่นสำคัญของของแนวโน้ม ในการมองแบบ top down ลงมา อาจจะต่างจาก bottom up นิดนึง bottom up เนี่ยทุกคนจะคิดว่าถ้าของดีนะฮะโอเคมันมีบางจังหวะที่ราคาขึ้นลงแต่ถ้ามันเป็นของดีสุดท้ายแล้วมันจะต้องมันต้องอยู่ไปเรื่อยๆถือไปได้ยาวๆ buy and hold ไปเลยแต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะของ global macro เนี่ยก็ต้องบอกว่า top down เนี่ย information change นะครับ investor change their mind นะฮะอันนี้ต้อง
อื
คิดนิดหนึ่งแต่ผมเชื่อว่าถ้ามองในมุมของการฟื้นตัวรอบนี้นะครับผมเชื่อว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยอย่างแรกเลยคือมันกระทบกับการเติบโตก็จริงแต่ว่าคงไม่สูงมากข้อสองก็คือว่าถ้าจะมีจุดที่
ม
กระทบกระเทือนจริงๆเนี่ยเราเริ่มเห็นแล้วว่าดอกเบี้ยมีการ หยุดขึ้นนะครับ เงินเฟ้อเผลอๆอาจจะลงได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีดอกเบี้ยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะอยู่ใน regime ที่หนึ่งคือเงินเฟ้อกำลังปรับตัวลงนะครับในขณะที่การเติบโตเนี่ยอยู่ในระดับที่สูงคราวนี้คำถามก็คือว่า liquidity มันจะเกิดจากตรงไหนเป็นหลักนะครับหรือว่าจะ
อืม
move จากตรงไหนไปตรงไหนจุดที่ผมคิดว่าสำคัญจริงๆเนี่ยก็คือ
ครับ
นักลงทุนก็จะพยายามหาจุดที่หนึ่งคือเชื่อมั่นกับการเติบโตได้ดีที่สุดข้อสองก็คือได้รับผลบวกจาก เงินเฟ้อที่ปรับตัวลดลงมากที่สุดนะครับซึ่งตรงนี้มันก็เลยทำให้เรามองว่าคนที่น่าจะได้รับประโยชน์ระยะสั้นมากที่สุดเนี่ยจากแนวโน้มนี้เนี่ยน่าจะเป็นการที่อเมริกาเอาเงินออกจากฝั่ง ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยอาจจะบอกว่าไปในฝั่งของ emerging market ก่อนซึ่งก็จะเป็น playbook ที่หน้าตาคล้ายๆกับในช่วงที่ ดอกเบี้ยเป็นขาลงแล้วก็ฝั่งของ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยก็กำลังจะทยอยอ่อนค่าลงนะ
เพราะว่า FED จะไม่กล้าลงดอกเบี้ยแรงๆหรอกในช่วงนี้ใช่ไหมฮะเพราะว่าดอกเบี้ยเงินเฟ้อยังสูงอย่างที่อย่างที่ได้เห็นภาพเนี่ยมันมันเขา
อืม
argue ยากไงแต่ถ้าจะ argue หรือว่าจะจะพูดว่าเฮ้ยต่อไปในอนาคตมันจะลงแล้วเนี่ยคนก็จะถามได้ว่าอ้าวแล้วคุณยังไม่เห็นตัวเลขเลยตอนนี้มันสูงขนาดนี้คุณจะรีบลงไปทำไมอะไรเงี้ย ฉะนั้นพอเป็นภาพเช่นนี้เนี่ย การลงทุนในช่วงนี้อาจจะเรียกว่าอาจจะยังมีความเสี่ยงอยู่ค่อนข้างสูงแต่ว่าเราก็อาจจะต้องเตรียมตัวไว้ระมัดระวังไว้เพราะว่าธีมใหม่ของการลงทุนกำลังมาแล้ววันว่าเขาเริ่มลงดอกเบี้ยคราวนี้เราสามารถที่จะเริ่มหาธุรกิจจริงๆแล้วที่ธุรกิจไหนที่ที่แบบว่าเฮ้ย valuation มันได้แล้วมันเหมาะสมแล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะเริ่มเข้าลงทุนได้หรือแม้กระทั่งตัวเรื่องของ ตัวสินทรัพย์อื่นๆนะคริปโตอาจจะเริ่มดูดีขึ้นหรือเปล่านะครับผมตัว Bitcoin เริ่มดูดีขึ้นหรือเปล่าถ้าเบื่อดอกเบี้ยไม่ได้เป็นขาขึ้นนะครับผมหรือว่าภาพอื่นๆก็ตามทองในช่วงนี้ที่ผ่านมาที่มันขึ้นมากเพราะว่าคนก็มองว่าเฮ้ยมันเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยเป็นอะไรต่างๆด้วยก็ก็อาจจะต้องพิจารณาดูในในจุดนั้นด้วยนะครับผมก็เรียกว่าขอให้โชคดีในการลงทุนเนอะแล้วก็ระมัดระวังจะลงทุนอะไรก็เอ่อเรียกว่าอย่าอย่าทุ่มเต็มที่นะในในมุมมองพี่นะไม่ใช่ว่าเฮ้ยโอกาสเปิดแล้วมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถอัดไปเลย <laughs> อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะครับผมอาจจะค่อยๆค่อยๆเริ่มเริ่มดูภาพแล้วกันนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้
เราในสถานการณ์วันนี้ไหมครับผม
เอ่อ จริงๆ จริงๆ เอ่อ ไม่ใช่สินทรัพย์แล้วกันค่ะ เป็นกลยุทธ์การลงทุนแล้วกัน
ครับ
ซึ่ง ซึ่งพี่บอลอยากจะบอกนักลงทุนว่า เอ่อ หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเจอตลาดแบบนี้มาตลอด คือขึ้นขึ้นลงลง
ครับ
ขึ้นขึ้นลงลง แล้วก็ไอ้ปัจจัยที่เข้ามาทำให้มันขึ้นหรือมันลงเนี่ยมันก็เปลี่ยนไป เหมือนกับ เหมือนกับ เอ่อ จะใช้คำว่า this time is different ตลอดเวลา คือปัจจัยที่ทำให้หุ้นลงวันนี้ก็ต่างจากปีที่แล้วหรืออะไรแบบนั้น ในขณะเดียวกันไอ้ตัวที่ทำให้มันขึ้นก็แตกต่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่ง สิ่งที่อยากให้นักลงทุนเริ่ม เริ่มมองหาหรือเริ่มมี position บ้างเนี่ย มันจะเป็นกลยุทธ์ที่ไม่เหมือนเดิมๆที่เราเคยลงทุนกัน เช่น เช่นเป็น hedge fund บางประเภทที่มี long short ก็คือว่าเหมือนกับ อ่ะ พี่บอลยกตัวอย่างกองทุนที่ปีที่แล้ว ปีที่แล้วเนี่ยหุ้นทั้งโลกตก สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
เพราะฉะนั้นว่าถ้าเราลงทุนแบบเดิม แล้วเราซื้อ ซื้อหุ้นอย่างเดียวเนี่ย หุ้นประเทศไหนเราก็ขาดทุน เรา เราจะไม่ ไม่มีทางที่ว่าในปีที่แล้ว ถ้าเราซื้อหุ้นอย่างเดียวแล้วเราจะ เราจะไม่ขาดทุนหรือเราจะมีกำไร แต่ถ้าเราเป็นกลยุทธ์ที่เป็นลักษณะที่ว่า เอ่อ ซื้อหุ้น ซื้อหุ้นบางตัว ขายหุ้นบางตัว ก็คือ ก็คือเป็น long short strategy แล้วกันนะคะ
ครับ
เอ่อ กลยุทธ์แบบนี้มันสามารถที่จะสร้างกำไรได้ตราบเท่าที่หุ้นตัวที่เรามาจับคู่กัน ก็คือตัวที่เราซื้อคู่กับตัวที่เราขายใช่ไหมคะ มันสามารถทำกำไรได้ทั้งขาขึ้นและขาลง นึกภาพขาขึ้น ถ้าเราเลือกตัวที่เราซื้อแล้วมันขึ้นเยอะกว่าตัวที่เราช็อต อันนี้เราก็ได้กำไร ในตลาดที่เป็นขาลง ถ้าเราซื้อตัวที่มันลงน้อยกว่าตัวที่เราช็อต เราได้กำไร เพราะฉะนั้นเนี่ยในปีที่แล้วถึงแม้ว่าตลาดหุ้นทั้งโลกมันตก กลยุทธ์ที่เป็น long short กับหุ้น บางกองทุนก็สามารถสร้างกำไรให้นักลงทุนได้ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเทียบกับอยู่กับหุ้นเฉยๆลงไป สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยก็เป็นกลยุทธ์ที่ที่น่าสนใจนะคะ หรือว่าถ้าท่านนักลงทุนที่เอ่อวันนี้จะซื้อหุ้นกู้อย่างเดียว แล้วเลือกหุ้นกู้ที่คุณภาพดีๆ พี่พรก็คิดว่าเป็นกลยุทธ์ที่น่าสนใจเหมือนกัน หรือว่าถ้าท่านนักลงทุนที่อาจจะสามารถที่รับความเสี่ยงในการลงทุนต่างประเทศได้ เอ่อ พี่พรอยากให้นึกภาพว่าถ้าวันนี้ฝุ่นมันหายตลบเนี่ย ลองนึกภาพว่า เอ่อ เราอาจจะเห็นปีหน้าดอกเบี้ยลง เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราซื้อพันธบัตรรัฐบาลอเมริกา ห้า ปี เราได้ เราได้ดอกเบี้ยประมาณ สามจุดเจ็ด ถึง สามจุดเก้า แค่ดอกเบี้ยก็น่าสนใจแล้ว แล้วถ้าเกิดปีหน้าเนี่ย เอ่อ ธนาคารกลางสหรัฐลดดอกเบี้ยอีก สมมุติลดลงจาก
อืม
สามสิบสี่สิบ basis point เนี่ย เราจะได้ capital gain ขึ้นมาอีกเปอร์เซ็นต์กว่าๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องบอกว่าการลงทุนในตราสารหนี้ตอนนี้เนี่ย เราเราใช้คำว่า bonds are back ก็คือ
อืม
เวลาของการลงทุนในพันธบัตรและตราสารหนี้มันกลับมาแล้ว ซึ่งมันมันหายไป สิบห้า ปีเลยในช่วงที่แบบดอกเบี้ยต่ำติดดิน เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเอาแค่ซื้อเพื่อดอกเบี้ยก็คุ้มแล้วนะคะ หรือว่าถ้านักลงทุนรับความเสี่ยงได้ได้ได้ขยับขึ้นมาหน่อยอย่างเงี้ย เป็นหุ้นกู้บางตัว Credit Rating สาม บี ห้า ปีเหมือนกัน วันนี้ได้ดอกเบี้ยสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ ถ้าดอกเบี้ยปีหน้าลงอีก สามสิบสี่สิบ basis point ก็ได้ กำไรกลับขึ้นมาอีก สองเปอร์เซ็นต์ รวม all in แล้ว เจ็ด อันนี้ก็จะเป็นเป็นกลุ่มที่ น่าสนใจเหมือนกันนะคะ ซึ่งวันนี้กองทุนรวมในบ้านเราที่เป็นกองทุนรวมตราสารหนี้ต่างประเทศเนี่ยมีหลากหลายกองทุนเลย ซึ่งเจาะโอกาสอันนี้นะคะ แล้วก็สุดท้ายพี่พรมองว่าก็อยากให้นักลงทุนเข้าไปศึกษามากขึ้นก็คือเป็นกลยุทธ์การลงทุนในพวก สกุลเงินต่างประเทศ เมื่อกี้พี่พรเล่าให้ฟังแล้วว่า ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยดอลลาร์แข็งค่าขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยในในปกติเราเราลงทุนค่าเงินเนี่ยสกุลเงินก็จะมีว่าต้องจับคู่ สมมติว่าถ้าเราซื้อดอลลาร์แปลว่าเราต้องขายสกุลอะไรสักสกุลหนึ่ง สมมติเราซื้อดอลลาร์ขายบาท เพราะฉะนั้นในในเมื่อไหร่ก็ตามที่ดอลลาร์แข็งอันนี้เราก็จะกำไร เพราะฉะนั้น พี่วอนว่ามองไปข้างหน้าค่ะ นอกจากการกระจายความเสี่ยงใน ในการลงทุน ในหุ้นและตราสารหนี้ปกติแล้วเนี่ย ถ้าถามว่ากลยุทธ์อะไรที่จะเด่นออกมาในปีนี้เนี่ย ก็จะมีสาม
ครับ
อันหลักก็คือเป็น hedge fund ประเภท long short ในหุ้น
ครับ
กลุ่มที่เป็นตราสารหนี้นะคะ ที่ หาประโยชน์จากการที่ได้คูปองสูงๆ แล้วก็เตรียมรับ capital gain เมื่อดอกเบี้ยปีหน้าลด แล้วก็กลุ่มที่เป็นเรื่องของกลยุทธ์เกี่ยวกับการลงทุนในค่าเงิน แต่ว่ากลยุทธ์พวกนี้ค่ะ หลายๆ หลายๆกองทุนในบ้านเราเนี่ยเขา เปิดซื้อขายให้เฉพาะนักลงทุนที่เป็นกลุ่มที่เรียกว่า ยู ไอ ที่ต้องมีความรู้เรื่องการเงินอะไรเงี้ย
ครับ
พี่วางคิดว่าก็อาจจะคุยกับ ที่ปรึกษาทางการเงินของท่านเข้าเข้าไปดูรายละเอียด
ใครไม่อยากพลาดสาระความรู้เรื่องลงทุนดีๆที่ทันโลก ก็อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ทันโลกกับ TraderKP ด้วยนะคะ